สวัสดีครับ Top One Channel ช่อง YouTube สำหรับผู้เตรียมตัวสอบรับราชการสอบเลื่อนระดับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ครับ เป็นแนวข้อสอบ หยิบเอาในประเด็นสำคัญที่เราควรจะใส่ใจ เพราะว่าแผนนี้ก็ได้ ทำมาแล้ว เป็นเวลาสองสามปีแล้วนะครับ ก็จะมีการต่อออกไปอีกหนึ่งปี แต่ว่าก็จะมีกรอบแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม และก็แผน เฉพาะกิจนะเป็นแผนแม่บทเฉพาะกิจภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดเนี่ย ซึ่งสามแผนเนี่ยก็มีความ เกี่ยวข้องสอดคล้องกันอยู่ ทาง Top One ก็ได้ออกแบบเป็นแนวข้อสอบ รวบไว้อยู่ในคลิปในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินี้เลยนะครับ เพื่อเราจะได้เข้าใจ ทบทวนไปด้วยนะครับ ไปกันเลย ข้อต่อไปนะครับ ประเทศไทยต้องควบคุมปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่ให้เกินในอัตราเท่าใดครับ ไม่เกิน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับ ข้อสองนี่ถูกต้อง ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้องครับ กล่าวไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะพิจารณาไปทีละข้อเพื่อเราจะได้ทำความเข้าใจในข้อที่ถูกไปด้วยนะครับ ช้อยหนึ่งประเทศไทยมีมูลค่าความเสียหายจากภัยพิบัติที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสูงเป็นอันดับแปด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ประเทศ อันนี้ถูกต้องนะครับ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติ มาก แสดงให้เห็นว่าการจัดการภัยพิบัติของเรานั้นนะครับ ยัง ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ครับ สอง การขยายตัวทางเศรษฐกิจ ทำให้ มีความต้องการใช้น้ำมากขึ้น อันนี้ก็ถูกครับ การขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างระเบียงการค้าต่างๆที่เกิดที่ที่เกิดขึ้นนะครับ รวมถึงเขตเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยรวมถึงเมือง ก็จะทำให้ปริมาณความต้องการน้ำนะครับ มีมากขึ้น สาม เป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ให้ได้อย่างน้อยร้อยละยี่สิบครับ นี่ก็ถูกนะครับ สี่ หลายประเทศเริ่มมีแผนการระงับใช้ยานยนต์เชื้อเพลิง ฟอสซิลแล้ว อันนี้ถูกต้องนะครับ หลายประเทศนะครับ เริ่มมีแผนระงับการใช้ ยานยนต์เชื้อเพลิงแบบฟอสซิลกันแล้ว ในระยะอนาคตนะครับ ครับ จากการรวบรวมข้อมูลเชิงนโยบายและแผนงานประเทศต่างๆ ก็พบว่ามีประเทศเขตปกครองอย่างน้อย สิบแปด แห่งครับ เช่น นอร์เวย์ ญี่ปุ่น สวีเดน แคลิฟอร์เนีย ไต้หวัน อิสราเอล เป็นต้นเนี่ยประเทศเหล่านี้มีแผนในการระงับการจำหน่ายยานยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และสนับสนุนให้ประชาชนเปลี่ยนมาใช้ ยานพาหนะ ทางเลือกครับอย่างเช่นยานยนต์ไฟฟ้า ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นี้แล้วนะครับ ดังนั้นในข้อช้อยของเรานี่ถูกทุกข้อครับ ข้อต่อไปข้อใดกล่าวไม่ถูกครับพื้นที่ป่าไม้ของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลดลงจากปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า อันนี้ไม่ถูกครับ เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อย พื้นที่ป่าไม้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากช่วงกลางของ แผนพัฒนาฉบับที่ สิบเอ็ด ในปี ห้าเก้า นะครับโดยเพิ่มขึ้นจากร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหก เป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ของพื้นที่ประเทศครับเพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นจุดหนึ่งครับ สอง ประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นอันดับ สิบห้า ของโลกอันนี้ถูกครับ สาม ผลกระทบจากภัยธรรมชาติส่งผลต่อความเหลื่อมล้ำมากขึ้นอันนี้ใช่เลยนะครับ ภัยธรรมชาติก่อให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะภัยแล้งเนี่ย ความเสียหายด้านการเกษตรครับ ประชากรส่วนใหญ่ของเรา อยู่ในภาคการเกษตร พอภาคการเกษตรได้รับผลกระทบครับทำให้ผลผลิตออกมาไม่ได้ตามเป้าหมายภาระหนี้สินก็ไม่มี ก็ไม่มีโอกาสที่จะนำเงินจากการขายผลผลิตไปชำระหนี้สินในครัวเรือน ทำให้ สภาพ ความยากจนนะครับยากจนขึ้นเกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้นครับอันนี้ถูกนะครับ สี่พื้นที่ป่าชายเลนปีหกหนึ่งมีจำนวน หนึ่ง จุดห้าสี่ ล้านไร่ครับอันนี้ก็ถูกครับพื้นที่ป่าชายเลนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับประเทศไทยมีพื้นที่ที่ยังคงสภาพเป็นป่าชายเลนเพียง หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านไร่เองนะครับจากพื้นที่ป่าชายเลนทั้งหมด สองจุดแปดหก ล้านไร่ครับอันนี้ถูก ห้า การปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มา จากการใช้พลังงานมีสัดส่วนมากที่สุดอันนี้ก็ถูกครับ ดังนั้นข้อหนึ่งก็คือเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนะครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ ข้อต่อไป ปริมาณขยะชุมชนตกค้างที่ได้รับการจัดการที่เหมาะสมในปี หกสอง ได้แก่ข้อใด ได้แก่ข้อห้าครับร้อยละยี่สิบสองหรือ หกจุดสี่ ล้านตันครับ ยังได้รับ ยังไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสมครับ โอกาสในการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้แก่ข้อใดโอกาสนะครับ ดูข้อหนึ่งภัยธรรมชาติมีแนวโน้มเพิ่มความถี่และรุนแรงอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นความเสี่ยงครับ สอง ปริมาณขยะและน้ำเสียที่ไม่สามารถจัดการได้มีปริมาณเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงครับ สาม ทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศเสื่อมโทรมครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงครับ สี่ การลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันนี้เป็นโอกาสครับ เป็นโอกาส แม้ว่าการเติบโตของเมืองจะเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของไทยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ให้สถานการณ์และแนวโน้มของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะเทคโนโลยีเรื่องแบตเตอรี่และเซลล์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ที่มาจากแสงอาทิตย์ ก็จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วจะเป็นโอกาสครับให้ประเทศไทยที่จะใช้ประโยชน์จากพลังงานหมุนเวียนและยานยนต์ไฟฟ้าในการลด ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและลดมลพิษด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาให้เกิดทางเทคโนโลยีด้านชีวภาพ จะเอื้อให้เกิดการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาเพิ่มมูลค่า ซึ่งเป็นโอกาสให้ภาคการเกษตรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรด้วย และก็ยังเป็นแนวทางที่จะช่วยลด แรงจูงใจในการเผาเศษซากวัสดุเหลือใช้นะครับจะไม่เกิด ก่อเกิดมลภาวะค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสครับข้อสี่ ดูครับต่อไป เรื่องของการสร้างความมั่นคงบ้าง ดัชนีสันติภาพโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แสดงให้เห็นในข้อใดถูกครับ ซึ่งจากการจัดอันดับโดยสมาคมวิทยาศาสตร์การตำรวจสากลพบว่าระดับความมั่นคงปลอดภัยภายในประเทศของไทยอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ โดยได้ในอันดับที่ หกสิบเก้า จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศ สำหรับระดับความมั่นคงปลอดภัยทางสังคมภายใต้ดัชนีสันติภาพโลกนะครับ ของสถาบันวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์และสันติภาพ แสดงเห็นว่าประเทศไทยมีระดับความมั่นคงปลอดภัยทางสังคมในปี หกสาม ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ โดยมีการปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยจากปี หกสอง อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จาก หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประเทศ ในปี หกสอง นะครับเราอยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับปรับตัวดีดีขึ้นเล็กน้อยเองครับนี่ก็น่าเป็นห่วง แสดงว่ามาดูโจทย์ช้อยนะครับ ประเทศไทยมีระดับ ความมั่นคงปลอดภัยทางสังคมอยู่ในระดับดีอันนี้ไม่ถูกครับ ประเทศไทยมีระดับความมั่นคงปลอดภัยทางสังคมไม่น่าเป็นห่วงก็ไม่ถูกครับ ประเทศไทยมีระดับความมั่นคงปลอดภัยทางสังคมค่อนข้างน่าเป็นห่วงอันนี้ถูกครับข้อสาม ระดับความมั่นคงปลอดภัยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจากหนึ่งร้อยหกสิบสองที่อันนี้ไม่ถูกครับอันนี้ในปีเก่าที่ผ่านมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระดับความมั่นคงปลอดภัยอยู่ในอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสามจากร้อย จากหนึ่งร้อยหกสิบสองประเทศครับถูกครับ สรุปแล้วข้อนี้ข้อสามกับข้อห้าเป็นข้อที่ถูกครับ จากการประเมินของธนาคารโลกปี หกสอง ประสิทธิผลของรัฐบาลไทยในการส่งเสริมการปรองดองของคนในชาติได้แก่ข้อใดครับอยู่ในระดับปานกลาง ร้อยละ หกสิบหกจุดแปดสาม ครับก็แสดงให้เห็นว่า สังคมไทยครับยัง ไม่มีความปรองดองสมานฉันท์ครับ ข้อใดเป็นโอกาสในการพัฒนาด้านความมั่นคงมาดูโอกาสบ้างครับ หนึ่ง การโจมตีทางไซเบอร์ อันนี้เป็นความเสี่ยงแน่นอนครับ ความเสี่ยงจากการถูกโจมตีทางไซเบอร์ สอง ภัยพิบัติและสาธารณภัย อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงครับ สาม เทคโนโลยี และ Big Data อันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เราจะเอาเอาเข้ามาใช้จัดการกับความเสี่ยงต่างๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาครับ สี่ การพัฒนาการบริหารจัดการภาครัฐ อันนี้ก็เป็นโอกาสครับ เราจะได้มีการพัฒนาให้ภาครัฐเรามีการดำเนินการแบบโปร่งใสนะครับ มีการบูรณาการมากขึ้น เปิดเผยมากขึ้น เพื่อให้สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ภาคประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ เกิดความร่วมไม้ร่วมมือ เกิดความปรองดองต่อไปนั่นแหละครับ อันนี้เป็นโอกาสที่เราจะต้องพัฒนา บทบาทไทยในเวทีระหว่างประเทศ อันนี้ก็เป็นโอกาสครับ โอกาสของไทยที่ ปรากฏอยู่ในเวทีระหว่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภูมิภาคในอาเซียนของเราเอง หรือในอาเซียนบวกต่างๆครับก็เห็นว่าบทบาทของไทยเนี่ยก็จะเป็นโอกาสในการ พัฒนาด้านความมั่นคงครับ นี่เป็นโอกาส ต่อด้วยครับการบริหารจัดการภาครัฐนะครับ เป้าหมายอันดับประสิทธิภาพภาครัฐเมื่อสิ้นสุดแผน สิบสอง ได้แก่ ข้อสองครับ อันดับสองของอาเซียน ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง หนึ่ง อันดับดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ของไทยในปี หกสาม มีอันดับที่ดีขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันนี้ ถูกต้องนะครับ ขอถามข้อไม่ถูก รัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เราใช้อิเล็กทรอนิกส์เข้ามา บริหารจัดการในภาครัฐมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไลน์ระบบ สื่อสารระบบ Big Data ระบบฐานข้อมูลต่างๆครับ สอง อันดับความยากง่ายในการประกอบธุรกิจไทยปี หกสาม มีอันดับ ดีขึ้นจากปี ห้าเก้า อันนี้ก็ถูกต้องครับ เริ่ม เข้าสู่การประกอบธุรกิจมีความง่ายขึ้น อันดับที่ดีขึ้นนะครับ สาม อันดับด้านประสิทธิภาพภาครัฐของไทยปี หกสาม มีอันดับไม่เปลี่ยนแปลงจากปี ห้าเก้า ครับ แต่อันดับประสิทธิภาพเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากปี ห้าเก้า สี่ ปีงบประมาณ หกสาม รัฐบาลจัดเก็บรายได้สูงกว่าการจัดเก็บรายได้สุทธิปี หกสอง อันนี้ไม่ถูกครับ ข้อ ข้อสี่ไม่ถูก รัฐบาลจะเก็บรายได้ได้ต่ำกว่าปี หกสอง นะครับ ผลอาจจะมาจากเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาทำให้สภาพ เศรษฐกิจของเราย่ำแย่ลงไปครับ ห้า โครงสร้างงบประมาณไทยยังมีสัดส่วนงบลงทุนน้อย กว่ากรอบความยั่งยืนทางการคลัง อันนี้ก็ถูกครับ กรอบความยั่งยืนทางการคลังเขากำหนดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ แต่ว่าของเราเนี่ย มีงบลงทุนที่ต่ำกว่า กรอบความยั่งยืน ทางการคลังครับ อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง และก็จะต้อง มีการพัฒนากันต่อไปครับ สำหรับการ จัดเก็บงบประมาณเพื่อความยั่งยืนทางการคลังของภาครัฐไทยครับ ข้อใดเป็นลักษณะ ข้อจำกัด ของภาครัฐไทยที่ต้องแก้ไขปรับปรุงครับ ทุกข้อเลยนะครับเรามาดูทีละข้อหนึ่งกฎระเบียบกระบวนงานที่ล้าสมัยครับ สองโครงสร้างการบริหารงานขาดความยืดหยุ่นไม่คล่องตัว สามโครงสร้างขนาดใหญ่ยึดติดกับกรอบอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเป็นหลักครับถูกครับ มีความซ้ำซ้อนแยกส่วนขาดการบูรณาการครับ ทุกๆข้อเลยนะครับ ข้อต่อไป ข้อใดไม่เป็นความเสี่ยงการบริหารจัดการภาครัฐ ความเสี่ยงนะครับ หนึ่งการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้อย่างเต็มรูปแบบอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสครับการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้อย่างเต็มรูปแบบทำให้ภาครัฐมีการพัฒนา เป็นโอกาสนะครับข้อหนึ่งนี้ไม่ใช่เรามาดูความเสี่ยงข้อสองความไม่ยั่งยืนทางการคลังครับนี่ความเสี่ยงอย่างที่ว่าการจัดเก็บภาษี ได้ไม่ตรงตามเป้าครับ จำนวนวัยแรงงานที่ลดลงทำให้กระทบต่อการจัดเก็บภาษีด้วยนะครับ จำนวนวัยสูงจำนวนผู้สูงวัยที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้กระทบต่อรายจ่ายภาครัฐ และก็การเก็บภาษีได้น้อยแต่อาจจะมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นในการดูแลผู้สูงวัยครับ กฎระเบียบที่ล้าสมัยครับเป็นความเสี่ยงทำให้เราอาจจะขาดโอกาส พลาดโอกาสในการ ทำธุรกิจอะไรบางอย่างสำหรับนักลงทุนต่างประเทศครับอาจจะเข้ามาลงทุนที่บ้านเราแต่เผอิญว่าติดเรื่องระเบียบที่ล้าสมัยไม่ทันการนะครับเขาก็ไปเลือกลงทุนในประเทศที่ ง่ายกว่าคล่องกว่านะครับกฎระเบียบไม่ยุ่มหยิมเหมือนบ้านเรา โครงสร้างภาครัฐครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงโครงสร้างภาครัฐที่มีความใหญ่เกินไป นะครับทำงานแบบแยกส่วนทำให้การบริหารจัดการภาครัฐขาดประสิทธิภาพนะครับใช้งบประมาณลงไปเกิดความซ้ำซ้อนครับ ครับสำหรับคลิปชุดนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้เราค่อยมาติดตามแนวข้อสอบกันต่อไปในคลิปต่อๆไปของ top one นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ